ข้าวปั้นมันแบบ มันแกะยากอะแกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ออกแกะแล้วก็เละเทะเละเทะและตานั้นก็เละเลยโดนไปตานั้นตาเดียวเสียไปยี่สิบ big blind อะ
แบ่งได้ไหม <laughs> แกล้งๆชนป่าได้ไหม
เดี๋ยวจะได้ยินเสียงเฮกันทั้งฮอลล์รักษาสถิติครับ สี่ทัวร์นาเมนต์ สี่ ไอ ที เอ็ม สถิติยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ต่อไป คราวนี้หวังแชมป์ฮะ คราวนี้หวังแชมป์ ผมพบเหตุการณ์ที่น่าประทับใจมากคือถึงขั้นน้ำตาซึมเลยนะฮะเอ่ออย่างไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าโป๊กเกอร์จะ พามาเจออะไรแบบนี้ได้ ก็หลังจากที่มีเสียงเรียกร้องมาที่ช่องป๋าเต็ดว่า อยากให้ทำคลิปที่ว่าเรื่องการออกไปผจญภัยแข่งขันโป๊กเกอร์ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆมานะครับ ก็ มาทริปนี้ที่ทางเทหน้าตัก ชวนมาแข่งขันที่ เอ พี ที Taipei สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดว่าเป็นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ ที่ทำลายสถิติมากมายจนตอนนี้เขายกย่องให้เป็นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในในเอเชียนะครับ เนื่องจากว่ามีผู้เข้าเล่นกันเยอะมาก ผมก็มีโอกาสได้ลงแข่งขันไปทั้งหมด ห้า อีเวนต์ด้วยกัน ก็ลองมาดูกันนะฮะว่ามาเที่ยวนี้จะทำผลงานออกมาได้เท่ากับที่เคยทำมาหรือเปล่าดีขึ้นบ้างหรือเปล่า สถิติของผมตอนนี้คือ สาม ทัวร์นาเมนต์ สาม ไอ ที เอ็ม มาดูซิว่าเที่ยวนี้จะ ไอ ที เอ็ม หรือว่าพูดง่ายๆคือได้เงินรางวัลกลับไปหรือเปล่า Crazy Pineapple เป็นกติกาที่ไม่เคยเล่น No Limit Texas Hold'em ที่แจกไพ่สามใบ แล้วเราก็ รอจนเปิด flop มาก่อน แล้วเราก็ action พร้อมกับทิ้งไพ่หนึ่งใบ เสร็จแล้วก็กลับมาสู่กติกาปกติ ไม่เคยเล่น แล้วก็เดี๋ยวลองเลย
I want to be famous in Thailand. ขอบคุณค่ะ
ก็เป็น Crazy Pineapple ฮะเพิ่งเคยเล่นความสนุกก็คงจะเป็นเพราะว่าเราเลือกไพ่ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราสตาร์ทด้วยไพ่สามใบ แต่ว่ามันก็เป็นข้อเสียด้วย เพราะว่ามันทำให้เราเล่น loose โดยไม่รู้ตัว จริงตาสุดท้ายอย่างเงี้ย ผมถือ King Ace off suit แล้วก็ตัวเล็กๆ ที่ไม่เกี่ยวอยู่ตัวหนึ่ง ถ้าเป็น Texas Hold'em ธรรมดา ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่เล่นได้อะนะ King Ace off suit ก็ตาม แต่ว่าพอเป็นไอ้ Pineapple เนี่ย จริงๆมันไม่ควรเล่นหรอก จริงๆมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แล้วเขาแบบ all in มาเขา cover ผมด้วยอ่ะเขาก็คงใหญ่พอสมควร แต่มันง่วงไง นี่คือปัญหาหนึ่ง นี่คือประสบการณ์การเล่นไพ่หลังเที่ยงคืนเนี่ยตอนนี้มันตีหนึ่งกว่า เสร็จแล้วเขาถือ pocket แหม่มผมเอา king ace ลงไปสู้ แล้วก็เปิดมาไม่มี king ไม่มี ace สักตัวครับ ก็ตอนนี้เที่ยงกว่าๆ จริงๆ เราจะมาลง Double Stack กัน ซึ่งกำหนดการเดิมเนี่ยเขาเขาเริ่มต้นเที่ยง แต่
คนเยอะจัด
คนเยอะแล้วมันทำให้คนผู้เล่นจากอีเวนต์อื่นเนี่ยจับจองพื้นที่โต๊ะโป๊กเกอร์ไปจนเต็มเขาก็เลยต้องเลื่อนอีเวนต์ย่อย Double Stack เนี่ยไปอีก สอง ชั่วโมง คล้ายๆ กับว่ารอให้พวกที่มาจาก Main Event ซึ่งวันนี้เข้าเป็น Day ทรี แล้วก็ Zodiac Day ทูเนี่ยเป็นจับจองโต๊ะไปก่อน แล้วพอเขาค่อยๆ หายหายกันไป เราค่อยเข้าไปแทรก เรามันเป็นอีเวนต์เล็กๆฮะ เราก็เลยต้องนั่งรอ แต่แต่นั้นมันก็แสดงให้เห็นว่าผู้คนมามาเล่นที่ทัวร์นาเมนต์นี้กันเยอะมากอะเยอะแบบ เยอะแบบโต๊ะไม่พออะฮะ มีเก้าอี้ส่งเก้าอี้เสริมอะไรกันอย่างเต็มที่เลย อยากลองลง Double Stack เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนเล่นเอ่อ stack คือชิปเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะฮะ เคยมีประสบการณ์คือตอนมาทัวร์นาเมนต์ เอ พี ที นี่แหละครั้งแรกที่ฮานอย แล้วก็มีโอกาสได้เข้า Day ทู นะฮะ ซึ่งเอ่อเคยเข้ามาแล้วนะฮะ เคยเคยเก็บชิปใส่ถุงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีประสบการณ์ฮะ
อยากทำบ้างอ่ะ
ซึ่งนั่นแหละคือคือจำได้เลยว่าไอไอตอนมาแบบเอ่อวันสุดท้ายเนี่ยคือชิปหนามากอะแล้วก็หมดไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเรารู้ตัวเลยว่าเราเป็นคนเล่นตอนเกมที่ชิปเยอะๆเนี่ยไม่เก่งแล้วก็นี่ก็จะเป็นโอกาสอันดี เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ย่อยที่ buy in ไม่แพงมาก แต่เริ่มต้นกันที่ชิปหนาๆเลยชิปเยอะๆเลย มันก็ทำให้เราต้องฝึกเพราะว่าถ้าเข้าไปแข่ง main event เนี่ยกว่าจะได้ชิปเยอะขนาดเนี้ยมันต้องรอด day one day two ไปให้ได้ก่อน ซึ่งบางทีเราไม่รอดไง ก็ก็เลยอยากลองดูนะครับเพื่อที่จะได้ฝึกปรือ แล้วเมื่อไหร่พร้อมก็ได้กลับไปลง main event อีกทีหนึ่ง
K nine A ten.
All in, all in The Walking Dead.
จริงๆกลับมาจากเบรกนี่ก็ถือว่า stack ก็โอเคอยู่นะฮะ มีอยู่ประมาณสัก สามสิบ กว่า big blind แต่ว่าพอเริ่มนั่งแล้วก็ฝากทีมงานซื้อข้าวปั้นมากินข้าวปั้นมันแบบ มันแกะยากอะแกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ออกแกะแล้วก็เละเทะพอแกะเสร็จแล้วอ้าวแล้วจะเอาเอาไอ้ตัวสาหร่ายมาห่อยังไงวะคือมั่วไปหมดเลย เละเทะแล้วตานั้นก็เละเลย โดนไปตานั้นตาเดียวเสียไป ยี่สิบ big blind อะแล้วก็เหลืออยู่ สิบ กว่า big blind ก็รอ all in อย่างเดียว แล้วก็เมื่อถึงเวลาก็ติด Pocket Nine ก็ใส่เลย จริงๆ คู่ต่อสู้ถือ สิบ Ace ก็มีลุ้นนะแต่ปรากฏว่าในบอร์ดมาทั้ง สิบ ทั้ง Ace เลยฮะเขาก็ชนะไปด้วย two pair จบลงไปที่ประมาณน่าจะอันดับที่ สองร้อย กว่าๆอีกยาวนาน ก็เข้าใจแล้วคือ Double Stack หรือ Deep Stack เนี่ยไม่เหมาะกับผม มันเป็นเกมที่ยาวนานมากได้นั่งจนเมื่อย แล้วยังดูไม่มีวี่แววว่าจะจบ Day one ด้วยอ่ะเพราะว่าเขาต้องคัดจนเหลือประมาณแค่เอาแบบ ไอ ที เอ็ม เลยนี่ต้องคัดให้เหลือประมาณ สี่สิบ กว่าคนนะจากตอนนี้ สองร้อย กว่าคน น่าจะจบเช้า ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วไปลงเทอร์โบดีกว่า นี่คือทางของเรา เราเป็นวัยรุ่นใจร้อน
แบ่งได้ไหม แกล้งๆชนป่าได้ไหม เหลือหกสิบห้าคนแล้ว
สู้
Run flush เฉยเลยเขาว่าเขาติด straight ไปแล้วแต่ว่าพี่แบบ ก็เดี๋ยวจะได้ยินเสียงเฮกันทั้งฮอลล์รอเฮอย่างเดียว รักษาสถิติครับ สี่ทัวร์นาเมนต์ สี่ ไอ ที เอ็ม สถิติยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ต่อไป แต่คราวนี้หวังแชมป์ฮะ คราวนี้หวังแชมป์ ไกแค่ ไอ ที เอ็ม มันทำได้บ่อยแล้วฮะ ต้องหวังแชมป์ฮะ หวังแชมป์ ลูกสาวไปก่อนแล้วฮะ
อยู่เชียร์คุณพ่อ มารู้ไหมเขา
จะพูดเรื่องรักษาสถิติ
คู่แจ็คกับคู่สิบ
เออ
ขอบติดคอนสิบโอ
โอ้ย ไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นก็ได้
้
โอเคฮะ ก็ได้ไป Final Table อีกครั้งหนึ่ง ได้นั่งในตำแหน่งที่สามฮะ โอเคฮะ ไปเลยครับ
โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่
Hey, hi.
เออ
เรามาเลย
นโมนะโมนะโมนะโม
สองสาม
อ่า
โอ้โห
เป็นห้าไม่ได้
อืม
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยเช่นกัน เมื่อมาถึง Final Table แล้วมันไม่มีโอกาสอะไรเลยครับ คือไพ่มันขึ้นมาแบบไม่สามารถที่จะเล่นได้แล้วก็ด้วยจำนวน stack เนี่ยมันต้องรอไพ่พรีเมียมแล้วก็ all in อย่างเดียวหรือหรือไม่ต้องพรีเมียมก็ได้ เอาแบบที่มันพอที่จะเล่นได้ ก็รอฮะจนในที่สุดก็จนถึงตาสุดท้ายก็เลยตัดสินใจ เพราะเพราะตอนนั้นมันมันมันไม่สามารถเล่นต่อได้แล้วนะฮะคือตอนนี้ยังไงก็ต้อง all in พอดีโปรเต้ยืนอยู่ข้างหลังบอกพี่เต้ไม่ต้องดูไพ่กัดฟันลุยไปเลยอ่าได้ก็เลยไม่ดูนะฮะแล้วก็ all in ไปเปิดออกมาเป็น สอง กับสามฮะ มันยังอุตส่าห์ตามมารังควานจนถึงตาสุดท้ายจบที่อันดับที่ หก in the money แต่ว่าแบบเสียใจฮะเพราะว่าคราวนี้หวังแชมป์มาก แต่ไม่เป็นไรฮะ แชมป์เนี่ยเขาได้ถ้วย อันดับที่ หก ได้กล้วยฮะ
ใกล้มากแล้วใกล้มากๆ ลุ้นบ่อยนะครับ
ก็ bust เพราะว่าถือ Pocket King ใน moment ที่ตอนนั้นเรามีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่า Big Blind แล้ว Pocket King เราก็ raise ไป สาม Big Blind ทุกคนก็หมอบเหลือคนเดียวที่สวนมาด้วยการ all in จริง ๆ ต้องเรียกว่าอีก สอง คนก็ ไอ ที เอ็ม แล้ว แต่ว่า Pocket King อ่ะ ถ้าเกิดสมมุติเราโฟไปรู้ถึงไหนก็อายถึงนั่น เราไม่สามารถ ที่จะรักษาหน้าตาของเราผู้ที่คว้า ไอ ที เอ็ม มาแล้วทุกทัวร์นาเมนต์ที่ลงแข่ง บวกกับจริงๆทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้ ไอ ที เอ็ม ไปเมื่อวานแล้วด้วย ตั้งใจว่าจะจะเอาแชมป์ฮะเราไม่ได้เล่นเพื่อเงินรางวัลฮะเราเล่นเพื่อถ้วยเท่านั้นก็เลยตัดสินใจ call ไป Pocket King อะเนอะเขาเปิดมาเป็น Pocket Jack Jack มาที่ flop เลยแล้วก็แล้วก็จบฮะ ก็เลยเหมือนเดิมฮะ ไม่ได้ถ้วยแต่ได้กล้วยฮะ อันนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่ แต่แหม Pocket King มึงมาช้ากว่านี้สักนิดก็ไม่ได้
Don't give up. Okay, I will. First rebuy. Try again. <laughs> Okay, excellent. Thank you. Okay, thank you so much.
การมาแข่งขันที่ เอ พี ที ไทเป สองพันยี่สิบสาม นี้ผมพบเหตุการณ์ที่น่าประทับใจมากคือถึงขั้นน้ำตาซึมเลยนะฮะเอ่ออย่างไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าโป๊กเกอร์จะพามาเจออะไรแบบนี้ได้คุณผู้ชมครับวันแรกที่ผมเดินทางมาถึงเนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งเข้ามาทักบอกว่าดูคลิปการมาเล่นโป๊กเกอร์ของผมแล้วเกิดแรงบันดาลใจนะวันนี้ก็เลยขออนุญาตชวนคุยนิดนึงน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ ชื่อบอยครับ
ชื่อบอยนะครับและนี่คือแฟนนะครับชื่อ
ใช่ครับ
ชื่อหนึ่งค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
ใช่
โอ
คะนึงอะค่ะ
คะนึงคะนึง
คันหนึ่งโอเคครับสวัสดีนะครับทั้งคู่
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับป๋า
อ่ะเริ่มจากบอยก่อนนะฮะไหนลองเล่าให้ฟังซิมันเกิดอะไรขึ้นที่บอกว่าดูคลิปพี่เราเกิดแรงบันดาลใจ
ครับ คือ คือเท้าความสักนิดหนึ่งครับป๋าคือ
ได้เลยครับ
ก่อนหน้าเนี้ยผมติดการพนันหนักมาก
เล่นอะไรฮะที่ว่าการพนันอ๋อเล่นพนันฟุตบอลโอเค
ฟุตบอลครับป๋า ฟุตบอล ครับ คืน คืนหนึ่งเนี่ยมีหลักหมื่นถึงหลักแสนครับป๋า
โอ้โหโอเค
แต่ด้วยทุนเดิมเราเป็นคนชอบเล่นไพ่
ครับ
เล่นไพ่ก็จะเล่นพวก
มันอยู่ในสายเลือด
อา ใช่ ป๊อกเด้งอะไร
<laughs> โอเค
ดัมมี่อะไรเงี้ย สองสาม วันเล่นได้
ซึ่งไม่ดีนะฮะอย่าทำนะฮะ
ใช่ใช่ครับ ไม่ดีครับ จน จนวันหนึ่งได้เห็นคลิปของป๋าครับ
ครับ
ที่ป๋าไปแข่งโป๊กเกอร์ที่เวียดนาม ซึ่งมันเป็นโป๊กเกอร์ทัวร์
ครับ
มันเป็น มีถ้วยรางวัล มีการแข่งขันที่เราสามารถควบคุมได้ แล้วก็เป็นใช่
มันคือกีฬา
แล้วก็เป็นไพ่ที่เราแบบชอบเล่นด้วย
อืม
ก็เลยหันมาศึกษาโดยดูจากคลิปป๋าเป็นหลักเลย เป็นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยน
เออแนะนำให้ดูคลิปคนอื่นบ้างนะครับที่เขาเล่นเก่งของผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้ประโยชน์นะฮะโอเค
<laughs> ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับดูดู ดูป๋าเขาก็เลย ก็ตัดสินใจเริ่มมาศึกษาโป๊กเกอร์ครับ ตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วครับ
โอเค
ประมาณเดือนพฤศจิกา ก็ ก็ได้เล่นออนไลน์บ้างนิดหน่อย อะไรเงี้ย ทำให้ตอนเนี้ยไม่เล่นพนันฟุตบอลเลย ไม่เล่นเลย
โอเค
ไม่เล่นเลย
ก็หันมาศึกษาโป๊กเกอร์อย่างจริงจัง
โป๊กเกอร์อย่างเดียวครับ โป๊กเกอร์อย่างเดียว ใช่ครับ
แต่ที่ทำให้ซาบซึ้งยิ่งกว่านั้นก็คือเมื่อเช้านี้เองฮะเนี่ยในวันสุดท้ายที่ผมมาแข่งอยู่เนี่ยเขาก็มาบอกผมว่าวันนี้เขาพาภรรยาของเขามาเข้าแข่งขันโป๊กเกอร์ด้วยบังเอิญอีเวนต์ในวันสุดท้ายเนี่ยมันมีอยู่อีเวนต์หนึ่งมันชื่อว่า Micro Main Event นะฮะก็คือเป็น Main Event ขนาดจิ๋วค่าสมัครแค่ สองพัน ไต้หวันดอลลาร์นะครับซึ่งก็คือ สองพัน กว่าบาทก็คือเป็นค่าสมัครที่ถูกที่สุดนะฮะเขาก็เลยอยากให้ภรรยาเนี่ยได้ลองลงแข่งดูคือภรรยาเขาเองก็เพิ่งหัดเล่นโป๊กเกอร์อยู่แต่ที่มันทำให้ซาบซึ้งก็คือภรรยาของคุณบอยเนี่ยนะฮะหรือว่าชื่อว่าคุณหนึ่งเธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
หนูไม่เคยเล่นเลยค่ะ เพิ่งเล่นตอนที่ เขาเรียกว่าอะไร ที่อยู่ อยู่ใน ในโทรศัพท์อะค่ะ
อ๋อเล่นในแอปอ่าอ่าก็แบบเหมือนทุกคนนะเวลาซ้อมก็จะเล่นในแอปไม่ได้ใช้เงินจริง
ค่ะ ในแอปเป็น เล่นฟรีค่ะ ใช่ค่ะ เพิ่งเล่นได้ประมาณ สอง วัน
อ๋อเพิ่งเล่นมาได้แค่สองวันเองเหรอ
แล้วก็
คือ
ครับ
ค่ะ
คืออย่างงี้ครับป๋า อ่า เท้าความคือผมเนี่ยมาแข่งรายการนี้
ครับ
ก็เลยเห็น เห็นไข่เขาป่วย ก็เลยชวนว่ามาเที่ยวต่างประเทศด้วย ถือโอกาสตามมาเที่ยวต่างประเทศด้วยใช่
อ๋อเหมือนมาเที่ยวกันโอเค
แล้วพอเมื่อ สอง วันเนี้ยผม ไอ ที เอ็ม
ครับ
ไอ ที เอ็ม รายการ Double Stack
โอ้
ค่ะ
ภรรยาก็เลยว่า เฮ้ย คุณ ไอ ที เอ็ม แล้วทำไมคุณถึง ไอ ที เอ็ม
อ่า
มันเล่นยังไง
มีได้เงินรางวัลด้วย
มันก็เลย ใช่ได้เงินรางวัลด้วยก็เลยก็เลยบอกว่าคุณลองสมัครอ่าออนไลน์
ครับอืม
แล้วเล่นฟรีก่อนชิปฟรี
อืม
free roll ลองฝึกว่าเขาเล่นยังไงดูไพ่ยังไงตำแหน่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอวันนี้รายการมีแข่งแบบ small อ่าโปรแกรมเล็กๆก็เลยอยากให้เขาลองเล่นโต๊ะจริงสักครั้งในชีวิต
แต่ปรากฏว่าอีเวนต์นี้เนี่ยคิวยาวมาก โต๊ะไม่พอผู้คนอยากมาเล่นเพราะว่าค่าสมัครมันถูกนะฮะคนก็เลยสมัครกันเยอะเป็นพิเศษคุณบอยเขาก็เลยต้องพาคุณหนึ่งเนี่ยไปพบกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เล่าตามความจริงให้ฟังเลยว่าคุณหนึ่งเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและอยากสัมผัสบรรยากาศของการแข่งขันโป๊กเกอร์จริงๆเป็นครั้งแรกในชีวิต เขาก็เลยยอมให้ลัดคิวนะฮะแล้วก็ได้มานั่งเล่น แล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วย การมาเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์นี้นี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย
ค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ <chuckles>
โอ้โห เป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่ได้นั่งบนโต๊ะ
อ่า มันก็ตื่นเต้นนะคะ แต่ว่า
อืม
แต่มันก็คือโอเคอะค่ะ
โอเค แล้ว
แล้วก็เมื่อ
เมื่อกี้ผมเห็นกวาดชิปใหญ่เลยฮะ เกิดอะไรขึ้นฮะ เมื่อกี้ผมดูไม่ทัน
คือ
ให้หนึ่งเล่าดีกว่า
คือ
อ่าหนึ่งเรา
อ่าเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
คือ
อ่า
หนูรู้ว่า ว่าระดับไหนมันจะต้อง จะต้องสู้ต่อ อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าหนู
โอเค
หนูไม่เข้าใจว่ามันจะต้องลงอะไรกี่บาท อะไรยังไง อย่างเงี้ยแต่จริง
ครับ
ๆ เมื่อกี้อะ พอ ถ้ามันเล่นในแอปอะ มันคือมัน all in ได้ all in ได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือหนูก็ยังแบบ
อืม
เอ๊ะ มันจะต้องลงกี่บาท
มันไม่ควรจะ all in ใช่ไหม
เออ ประมาณนั้นน่ะค่ะใช่
กลัวหมดก่อน
ๆก็เลยไม่รู้ว่า
ใช่
ระ ระดับมันควรจะแบบอัปเกรดลงไปเท่าไร
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยอะค่ะ
แต่ก็กวาดชิปมาเรียบร้อย
ค่ะแต่ก็พอดูอยู่ว่า พอดู พอดีหนูตองเนาะ หนูมีสิบสอง
อ่าฮะ
ใบ อะไรเงี้ย แล้วหนูรู้อยู่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะชนะอะ มัน มันมี อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยลงไป อย่างเงี้ยค่ะ
ติดใจหรือยังฮะ รู้สึกยังไงบ้างกับการประสบการณ์ในเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์
อา ดีค่ะ ดีมากค่ะ <chuckles>
ก็ขอให้สนุกสนานกับเกมโป๊กเกอร์เช่นเดียวกับ
ค่ะ
ครับ
คุณบอยนะฮะยินดีด้วยผมว่า
ครับป๋าครับขอบคุณมากครับ
การที่มันเปลี่ยนพฤติกรรมเราได้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดี
<laughs> ครับ ใช่ครับป๋าครับ
ต่อไปนี้ก็เชียร์เอาสนุกเชียร์ทีมอะไรฮะฟุตบอล
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งเดียวครับ
ก็เข้าใจฮะ พอเชียร์แมนยูมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะโดยเฉพาะช่วงนี้
<laughs> ใช่ครับ
โอเคแค่เชียร์อย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วฮะอย่าพนันเลยโอเคขอให้สนุกนะครับ
เหนื่อยมากครับป๋า โอเคครับใช่ครับป๋า
ขอให้สนุก
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับป๋าครับ
นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่นแหละครับ ก็คือเรื่องราวประทับใจที่เกิดขึ้นแบบที่เออไม่น่าเชื่อว่าบางทีโป๊กเกอร์มันพาเราไปเจออะไรที่ที่ไม่คาดคิดได้เหมือนกัน และนั่นก็คือผลงานการเข้าร่วมในการแข่งขัน เอ พี ที ไทเป สองพันยี่สิบสาม นะครับ สรุปแล้วผมลงแข่งทั้งหมด ห้า อีเวนต์ สตาร์ทด้วย Crazy Pineapple นะฮะ ตกรอบไม่ ไอ ที เอ็ม ตามมาด้วย Double Stack นะครับ ตกรอบไม่ได้เข้า Day ทู นะฮะ ไม่ ไอ ที เอ็ม ตามมาด้วย Turbo ซึ่งเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้เข้าไปจนถึง Final Table นะครับ แล้วก็จบที่อันดับที่ หกนะได้เงินรางวัล สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ไต้หวัน ตามมาด้วย Turbo แปด Max นะฮะก็คือเป็น Turbo ที่อีเวนต์ใหญ่กว่า อันนี้ก็น่าน่าโมโหมากนะครับ อีกแค่ สอง ตำแหน่งก็จะ ไอ ที เอ็ม อยู่แล้ว แต่ว่าไปพลาด เพราะว่า Pocket King ไปแพ้ Pocket Jack ที่ติดเซตใน flop แล้วก็สุดท้ายก็คือเมื่อสักครู่นี้เองนะครับความจริงเล่นเพื่อรอขึ้นเครื่องบิน เป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Micro Main Event ก็ bust ไปด้วยการที่เรา all in เข้าไป เจอ quad เข้าไป ผม flush draw ผม flush draw เปิดออกมาเขามี เจ็ด ติดเซตอยู่ แล้วก็เปิด turn ออกมาเป็น เจ็ด อีกตัวหนึ่งนะฮะกลายเป็นว่าเขาติด quad ไปก็จบอย่างสง่างามครับ แพ้ quad มันไม่มีอะไรต้องเสียใจอยู่แล้ว นั่นก็คืออีกหนึ่งทริปในการแข่งขันโป๊กเกอร์ของผม ติดตามกันว่าในทัวร์นาเมนต์ต่อ ๆ ไป จะไปแข่งที่ไหนกันอีก แล้วก็จะเก็บเรื่องราวมาเล่าให้ฟังครับ หวังว่าครั้งต่อไปหรือเร็ว ๆ นี้ จะได้เก็บเหตุการณ์การแข่งขันโป๊กเกอร์ในประเทศไทยบ้าง สวัสดีครับ